นะครับวันนี้เราจะมาทำการทดลองนะครับ เรื่องวงจรไฟฟ้านะครับ โดยวงจรแรกนะครับที่เราจะทำการทดลองก็คือวงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้านะครับ วงจรแบ่งแรงดันไฟฟ้าหน้าตาก็เป็นไปตามรูปนะครับ ก็คือมีตัวต้านทานนะครับ2ตัวต่ออนุกรมกันนะครับ จ่ายไฟเลี้ยงลง กระแสก็ไหลลง ground แบบนี้นะครับ แล้วก็ จะได้แรงดัน output นะครับอยู่ที่รอยต่อระหว่างตัวต้านทานทั้ง 2 ตัวนะครับ โดยแรงดัน output นะครับจะมีค่าเท่ากับ อัตราส่วนของตัวต้านทานตัวที่2นะครับส่วนด้วยผลรวมของค่าความต้านทานทั้งหมดนะครับ คูณอยู่กับแรงดันไฟฟ้านะครับที่ป้อนให้กับวงจรนะครับเป็นไปตามสมการนี้นะครับ ทีนี้มาดูการทดลองกันนะครับ ในการทดลองนะครับใน Tinkercad เนี่ยเราก็จะเป็นการทดลองโดยใช้ ตัวต้านทานที่ปรับค่าได้ตามแสงนะครับ เป็นตัวต้านทานตัวที่2นะครับซึ่งตัวต้านทานตัวนี้ เรารู้จักในชื่อสั้นๆว่า LDR นะครับ LDR ก็คือ Light Dependent Resistor นะครับ Resistance นะครับก็คือ เมื่อมีแสงตกกระทบนะความต้านทานเขาก็จะเปลี่ยนนะครับ ความต้านทานเขาเปลี่ยนพอเป็นแบบนั้นเนี่ยความต้านทาน R2 ก็จะเปลี่ยนจะทำให้เราวัดแรงดันไฟฟ้าตัวนี้เปลี่ยนไปด้วย นะพูดง่ายๆก็คือวงจรแบ่งแรงดันตัวนี้ถูกเอามาประยุกต์ใช้กับ เซนเซอร์วัดแสงนั่นเองนะครับ ใน Tinkercad นะครับสิ่งที่เราจะใช้ก็คือเราจะใช้ตัว power supply นะครับเราจะใช้ตัวมัลติมิเตอร์นะครับ เราจะใช้ตัวต้านทานนะครับแล้วก็จะใช้ตัว photo resistor นะครับตัว photo resistor เนี่ยเราจะหาก็คือเราพิมพ์ light นะครับไปที่ช่อง search มันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็น photo resistor นะครับ ถ้าใครไป search LDR จะไม่เห็นนะครับก็ search เป็น light นะครับก็จะเจอ photo resistor นะครับ วงจรนะครับก็เป็นวงจรอนุกรมเนาะมีจากไฟเลี้ยงนะครับวิ่งเข้ามานะครับ ผ่านตัวต้านทานนะครับผ่านตัว photo resistor นะครับ แล้วก็ ไหลลง ground ไปนะครับแล้วก็ใช้มัลติมิเตอร์วัด voltage นะครับวัดแรงดันตกคร่อมนะครับแรงดันตกคร่อมตัวนี้นะครับตัว photo resistor ตัวนี้นะครับ เทียบกับ ground นะครับทีนี้มาดูการจำลองกันนะครับในการทดลองเนี่ยเมื่อเราจำลองเสร็จเราจะพบว่าเบื้องต้นเลยเนี่ยเรายังไม่ได้ปรับค่านะครับเนี่ยเรายังไม่ได้ปรับค่าความเข้มแสงนะครับ ซึ่งสามารถกดปรับได้ที่โดยการไปกดที่ตัว photo resistor นะครับ เราจะเห็นว่าแรงดันตกคร่อมของเขาเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 2.5 โวลต์นะครับซึ่ง 2.5 โวลต์นี้ได้มาจากไหนนะครับก็ได้มาจากการคำนวณก็ได้นะครับก็คือตัวนี้ตัวต้านทานตัวนี้เราใช้ 180K นะครับ ตรงนี้ถ้าเราตอนที่เราเรียนเนี่ยเราจะรู้ว่าถ้าตัวนี้ 180K แล้วตัวนี้ 180K แรงดันตรงนี้มันจะครึ่งหนึ่งของแรงดันแรงจ่ายพอดีนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็ 180K นะครับก็เลยได้ครึ่งหนึ่ง จากนั้นในการทดลองเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเมื่อเรากด ตัว ต้านทานที่แปรค่าตามแสงเสร็จเนี่ย มันจะมีระดับนะฮะ มืดสุดนะครับกับสว่างสุด นะครับเราก็สามารถที่จะปรับเพิ่มได้นะครับเนี่ยโดยการเลื่อนสไลด์นะครับแถบตัวนี้นะครับ สังเกตนะครับเราเลื่อนนะครับแรงดันไฟฟ้าที่เราวัดได้เนี่ยก็จะมีค่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ แบบนี้ประมาณนี้ แต่ถ้ามันสูงสุดนะครับมันก็จะเป็น 2.5 โวลต์นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำการทดลองก็คือเราทำการปรับตรงนี้นะครับนี่ ปรับระดับความเข้มแสงนะครับคืออันนี้คือความเข้มแสงมากสว่างสุดนะครับ ลงมาเรื่อยๆนะครับจนความเข้มแสงน้อยสุดหรืออาจจะเพิ่มจากความเข้มแสงน้อยสุดไปถึงความเข้มแสงมากสุดนะครับ ก็ได้นะครับแล้วเราก็ ระบุนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้ระดับความเข้มแสงไม่ได้บอกเป็นตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นเราจะบอกเป็นระดับนะครับแล้ว การขยับระดับก็ เราพยายามขยับในช่วงที่เท่าๆกันนะครับ สัก5ค่านะครับแล้วก็สร้างตารางการทดลองขึ้นมานะครับเพื่อบันทึกค่า โดย ตารางก็จะมี2ช่องเนาะช่องแรกก็จะเป็นระดับความเข้มแสงแล้วก็กำหนดเป็น 1 2 3 4 5 นะครับ แล้วเราก็ค่อยไปปรับตอนเราปรับเราก็ปรับให้มันในระดับ ที่เท่าๆกันเนื่องจากว่ามันไม่มีค่าตัวเลขที่เราจะปรับได้ แล้วก็บันทึกนะครับแรงดันไฟฟ้าที่เราวัดได้ตกคร่อมตัวนี้นะครับตัว แอลดีอาร์ นะครับ โดยปรับ ไม่ให้มันมืดสุดนะเพราะว่าถ้ามันมืดสุดมันจะเป็น 2.5 ตัวนี้อาจจะเป็นที่ ตัว simulation ด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะ ตัว LDR เองมันก็จะเป็นเชิงเส้นนะครับในระดับหนึ่งนะครับเป็นเชิงเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะดูเฉพาะช่วงค่าที่เป็นเชิงเส้นนะครับนะ พอทำการทดลองเสร็จนะครับ สิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์คืออะไรบ้างนะครับ ในนี้นะครับให้เราวิเคราะห์ความสัมพันธ์นะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับก็จะดูคร่าวๆตะกี้ก็คือ น่าจะเป็นแปรผันตรงนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันเนื่องจากว่าไอ้ตัวค่าความเข้มแสงของเราเนี่ย เราไม่สามารถระบุเป็นค่าตัวเลขได้นะครับเราก็เลยอาจจะบอกได้ไม่ชัดนะครับเราก็จะบอกได้ว่ามัน ค่าความเข้มแสงสูงขึ้น นะครับความ แรงดันไฟฟ้าเป็นยังไงก็อธิบายไปตามผลที่ปรากฏนะครับส่วนค่าคำนวณนะครับเราก็คำนวณตามนี้เลยนะครับ นี่คำนวณตามนี้ก็คือตัว photoresistor ของเราคือ 180K นะครับตัวต้านทานของเราคือ 180K ก็เข้าสูตรตัวนี้นะครับก็คำนวณออกมา ซึ่งค่ามันควรที่จะได้ 2.5 โวลต์นะครับ เหมือนตอนที่เราเริ่ม simulation ดูนะครับ แล้วก็สรุปผลนะครับ และวิเคราะห์ ในส่วนของการทดลองเรื่องวงจรแบ่งแรงดัน ซึ่งเรา นำมาประยุกต์ใช้กับ วงจรตรวจวัดความเข้มแสงนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ